สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงปี 2565 ของคนเกิดปีชวดค่ะ นะมีทั้งเรื่องของการงาน การเงินความรักรวมถึงสุขภาพด้วยนะคะ เพื่อให้คนเกิดปีชวดทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปค่ะน่าจะได้เตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆนะคะแล้วก็ช่วยในการวางแผนชีวิตในปี 2565 ให้ดีมากขึ้นด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มเรื่องของการงานกันก่อน ครึ่งปีแรกนะสำหรับคนเกิดปีชวดค่ะ ตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวนะคนเกิดปีชวดคุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจแล้วก็ลังเลใจ คุณไม่กล้าตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์การงานนะคือสถานการณ์มันไม่แน่นอนไงเรารู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะมันต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ โชคดีของคุณ คุณมีคนรอบข้างที่คอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจนะคะทำให้คุณยังคงมีความสุขในการทำงาน ต้องบอกว่า งานที่คุณทำมันยังมีความมั่นคงอยู่นะคะในครึ่งปีแรก 2565 นอกจากมั่นคงแล้วยังมีความก้าวหน้าด้วยนะคะ แม้ว่ามันจะมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูง คุณเองคุณก็ต้องต่อสู้ต้องอดทน ต้องใช้ความพยายามทั้งกายทั้งใจเลยนะคะนะหากมีการวางแผนงานใดๆคุณก็ต้องนำมาดำเนินการอย่างจริงจัง คืออุปสรรคในเรื่องการงานเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ว่าท้ายที่สุดนะท้ายที่สุดคุณจะเป็นฝ่ายชนะ นะต้องบอกเลยเพียงแต่ว่ามันต้องเหนื่อยอะค่ะ <laughs> มันต้องเหนื่อยแล้วมันต้องสู้ต้องลุยบางทีมันไม่ได้ทำงานแบบเอ้ยนั่งโต๊ะอย่างเดียวอะไรแบบนี้มันต้องออกไปลุยนู่นนี่นั่นนะคะติดต่อประสานงานอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะซึ่งเราเองอาจจะต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วก็ต้องใช้เหตุใช้ผล ในขณะเดียวกันก็อาจจะต้องรับฟังความเห็นหรือได้รับคำแนะนำจากคนรอบข้างได้รับความช่วยเหลือบ้างนะคะ โดยรวมแม่หมอมองว่าครึ่งปีแรก 2565 ก็ยังเป็นครึ่งปีที่แม้จะเหนื่อยแต่ว่าก็ยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกนะคะยังมั่นคงดีอยู่ พอเข้าครึ่งปีหลัง 2565 ค่ะครึ่งปีหลังเนี่ยยังเหนื่อยต่อเนื่องนะคุณต้องลุยงานทุกอย่างนะแล้วก็ต้องมีเกณฑ์ที่จะเดินทางอยู่บ่อยๆนะไม่ค่อยได้อยู่ที่ใดนานๆน่ะ คือถึงแม้จะเหนื่อยนะมีอุปสรรคมาให้ต้องจัดการอยู่เรื่อยแต่ว่าผู้ใหญ่จะเห็นถึงความสามารถของคุณแล้วก็ยอมรับในความสามารถของคุณหากคุณทำทุกอย่างได้เต็มที่ผลงานคุณออกมาดี คุณจะได้รับการผลักดันนะให้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เป็นใหญ่เป็นโตก็คราวนี้แหละนะคะ เดือนที่การงานคุณเด่นมากที่สุดนะคะก็คือช่วง ตุลาคมนะคะ ช่วงตุลาคมพฤศจิกายนอะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จ กันยาตุลานะคะพฤศจิกาธันวาประมาณนี้แหละนะ4 เดือนสุดท้ายเนี่ยนะมันมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในทุกงานทุกด้านด้วยไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะคือจะว่าไปแล้วงานคุณก็เด่นตลอดปีแหละนะเพียงแต่ว่าครึ่งปีแรกมันจะเหนื่อยมากกว่ามันไม่สบายพอครึ่งปีหลังอาจจะสบายขึ้นแต่คุณเองคุณไม่ยอมสบายหรอกคุณยังคงลุยคุณยังคงลุยยังคงแบบว่าทำงานในเชิงรุกตลอดแต่ผลลัพธ์มันหอมหวาน นะคะมันมีความสำเร็จรอคุณอยู่แล้วคุณจะสำเร็จภายในสิ้นปีนั้นแหละนะคะเพราะฉะนั้นสู้นะคะคนเกิดปีชวด ต่อไปมาดูเรื่องของการเงินค่ะ การเงินครึ่งปีแรก 2565 การเงินคุณดีขึ้นนะดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะดีขึ้นกว่าปี 2564 พอขึ้นปี 2565 ปุ๊บมันจะมีช่องทางหาเงินให้มากขึ้นนะดูเหมือนกับว่าเงินทองมันจะไหลมาเทมานะมาจากความสำเร็จของงาน ความก้าวหน้านะคะที่ความก้าวหน้าของงานที่มันยังต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็จะมีโอกาสได้เงินจำนวนมากนะคะ หลายๆท่านจะมีโอกาสได้เงินจำนวนมากเงินก้อนนะจากทรัพย์สินจากมรดกนะอาจจะจากตลาดหลักทรัพย์หรือพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมาทางนี้ค่อนข้างเยอะที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือความโลภนะยังไงก็ตามแต่เราต้องไม่โลภและยังต้องทุ่มเททำงานเพื่อหาเงินต่อไปนะคะ เมื่อมีโอกาสดีๆเข้ามาคุณเองคุณต้องเตรียมตัวนะเตรียมความรู้ให้พร้อมอย่า ลงทุนหรืออย่ากระโจนใส่โอกาสทำเงินใดๆก็ตามแต่นะในสิ่งที่คุณไม่มีความรู้เพียงพอนะคะคุณต้องมั่นใจว่าคุณหาความรู้พร้อมแล้วนะคุณพร้อมที่จะลงมือทำคุณถึงทำนะคะแล้วมันจะได้เงินแน่นอนค่ะ ในครึ่งปีหลัง 2565 การเงินยังดีต่อเนื่องนะคนเกิดปีชวดมันจะมีโอกาสใหม่ๆลู่ทางหาเงินยังคงเข้ามาหลายช่องทางนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดคือเรียกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันถูกจังหวะไปหมดเลยนะมีโอกาสได้เงินจากต่างประเทศด้วยนะคะจากเรื่องของเทคโนโลยีเงินจากงานออนไลน์นะอาจจะต้องเตรียมซื้อตู้เซฟมาเตรียมไว้นะคะสำหรับคนเกิดปีชวด แต่ว่ามีข้อแม้ว่าคุณอาจจะต้องเข้าสังคมนะไปพบปะผู้คนให้มากหน่อยมันถึงจะมีโอกาสเหล่านี้เข้ามานะคะ ในขณะเดียวกัน อาจจะมีการเดินทางหรือการปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานเพื่อให้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็เหมาะสมนะโดยสรุปแล้วคนเกิดปีชวด 2565 นะคะเตรียมตัวรวยได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูความรักกัน สำหรับคนเกิดปีชวดคนโสดก่อนนะคะ ครึ่งปีแรก 2565 คนโสดปีชวดคุณอาจจะต้องทนเหงาอยู่ประมาณ 2 เดือนแรกของปีนะคะ มกราคมกุมภาพันธ์ พอเข้าเดือนมีนาปุ๊บ โอ้ มีแนวโน้มที่อดีตจะวนเวียนกลับมาหาคุณอีกครั้งนะ อดีตที่ว่าอาจจะเป็นเพื่อนเก่านะ ที่อาจจะเคยคุยกัน ยังไม่เคยคบอาจจะได้พูดคุยกันอีกครั้ง มาเรียนรู้กันอีกครั้ง หรืออาจจะเป็นแฟนเก่านะคะ อาจจะเป็นแฟนเก่าได้ทักทายกันได้มาพูดคุยปรับความเข้าใจ แล้วก็อาจจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ มันเหมือนกับว่าความสุขในวันเก่าๆของคุณจะวนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะบางท่านอย่างเพื่อนเก่าที่กลับมาพูดคุยกันแต่ก่อนคุณไม่เคยสนใจ แต่คราวนี้มันจะรู้สึกดีกว่าเดิม อาจจะพัฒนาเป็นมากกว่าเพื่อนได้นะคะ ต้องลุ้นกันนะว่าจะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าครึ่งปีแรกมาแน่นอน พอเข้าครึ่งปีหลังรู้สึกเหมือนกับว่าคุณจะสนใจเรื่องความรักน้อยลงนะคะ อาจจะด้วยมันเป็นเอื่อยๆเฉยๆหน่อยนะคะ อาจจะด้วยระยะห่างระยะทางหรือส่วนใหญ่ก็จะคุยออนไลน์กันเป็นส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยได้เจอกัน หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้เอาจริงเอาจังมากเท่าที่ควร ก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยมีการพัฒนาเท่าไหร่ ก็คงจะต้องคุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะในสถานะเพื่อนในสถานะเพื่อนคุยนะเอาเป็นว่าเราอาจจะรู้สึกดีมีคนคุยเพียงแต่ว่าถ้าจะพัฒนาเป็นแฟนในปี 2565 มันยังไม่ชัดเจนมากขนาดนั้นนะคะ ก็ต้องดูกันต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรามาดูในส่วนของคนที่มีแฟนคนที่มีคู่กันบ้างนะคะ ครึ่งปีแรก 2565 ความรักความสัมพันธ์ถือว่าราบรื่นพอสมควรไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งให้หนักใจนะมันเหมือนกับคุณกับแฟนคุณต่างคนต่างอยู่ในโลกของตัวเอง ใส่ใจแล้วก็สนใจในเรื่องราวตัวเองอย่างเดียวเลยนะ การที่จะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันและกันเนี่ยค่อนข้างน้อย การใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันน้อยมาก เหมือนต่างคนต่างอยู่อะค่ะ มันก็เลยมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะเกิดความรู้สึกแบบน้อยใจไม่มั่นใจ คิดว่าแฟนไม่รักไม่สนใจใยดีนะคะ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้แล้วนะ อาจจะต้องมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้านะคะ นะวางแผนไว้ตั้งแต่ปีนี้แหละ พอเข้าปีหน้ามันจะได้ทันการนะคะ วางแผนกิจกรรมที่จะทำร่วมกันนะ การเอาใจใส่การดูแลนะคะ เติมเต็มความรักความสัมพันธ์นะ ความหวานความโรแมนติก อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันไปแบบตามบุญตามกรรมอ่ะ คือบางทีคบกันมานานอยู่กันมานานก็ปล่อยไปตามบุญตามกรรมแล้วแต่ไม่ได้นะคะ ไม่ได้มันจะเบื่อกันได้ง่ายๆนะคะ แล้วความรักมันจะน้อยลงเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นอยู่กันแบบตัวใครตัวมันเมินเฉยกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ดีเนาะ เราก็ต้องเตรียมแผนการไว้ล่วงหน้าเนาะ มาดูครึ่งปีหลังบ้างค่ะ ครึ่งปีหลัง 2565 สถานการณ์ยังไม่ได้ดั่งใจ มันยังมีแนวโน้มว่าความรักมันจะยังเหนื่อยเบื่อเบื่อนะเรื่องน้อยอกน้อยใจการเรียกร้องความสนใจก็จะมีขึ้นเริ่มมีมาละนะใครบางคนก็เริ่มจะไม่ค่อยมีเหตุผล อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้เนาะทำตัวเป็นเด็กๆนะเรียกร้องความสนใจนะแต่ยังไงก็ตามแต่นะคือก็ยังถือว่ารักกันเนาะ มันก็อาจจะมีบ้างแหละช่วงงอนช่วงเบื่อนะช่วงรักอะไรก็มีนะสลับสับเปลี่ยนกันไป คือมันก็มีรสชาติมากขึ้นกว่าครึ่งปีแรกเนาะครึ่งปีแรกมันจะเหนื่อยอยู่ใครอยู่มันพอครึ่งปีหลังก็เริ่มมีการพูดคุยมีงอนมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าช่วงปลายปีต้องระวังเป็นพิเศษนะคะปลายปี2เดือนสุดท้ายเนาะพฤศจิกาธันวา2565 อาจจะต้องปัญหาระวังปัญหาในเรื่องของการกระทบกระทั่งกัน การงัดข้อกันนะอาจจะเกิดขึ้นบ่อยหน่อยนะความเห็นไม่ตรงกันทำอะไรไม่ถูกใจกันนะอาจจะต้องยอมบ้างนะหัดที่จะยอม จึงจะผ่านปัญหานี้ไปได้ยังไงก็ลองปรับตามสถานการณ์ดูนะคือมันไม่มีอะไรรุนแรงหรอกแต่ว่าถ้าเราทำให้ความรักมันดีแล้วก็มันมีแต่ความสุขทุกอย่างมันก็น่าจะราบรื่นมันจะดีกว่าทะเลาะกันนะคะ เอาล่ะต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพคนเกิดปีชวดแข็งแรงตลอดปีนะคะ คือสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วแต่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะคือการทำอะไรที่แบบคนใจร้อนนะคะทำอะไรก็รีบร้อนทำนะขาดความระมัดระวังนะจะทำอะไรก็ปุบปับไปทำอะไรอย่างเงี้ยทำเสร็จก็จะโอ้ต้องรีบเสร็จรีบเรียบร้อยอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้การทำกิจกรรมใดๆก็ตามแต่ในชีวิตประจำวันของคุณ ต้องเน้นที่ว่าใจเย็นไว้ก่อน <laughs> ไม่ต้องใจร้อนจะได้ไม่เจ็บตัวนะคะ เอาล่ะเรียบร้อยสำหรับดวงคนเกิดปีชวดประจำปี 2565 นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่ปรารถนาค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ